สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรนะครับคนต้องสู้นะครับมาติดตามนะครับหลังจากใช้ กลุ่มปุ๋ยนะครับนาโนฮิวมิกแคลนะครับในสวนปาล์มน้ำมันนะครับที่ ตำบลชัยราชนะครับอำเภอบางสะพานน้อย นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมาตามผลงานนะครับหลังจากใช้ตัวนะครับนาโนฮิวมิกแคลนะครับผสมตัว เคมีนะครับแล้วก็มาใช้ในสวนปาล์มนะครับสวนพี่ไข่พี่จันนะครับที่ ตำบลชัยราชนะครับ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้มา พี่เขากำลังตัดปาล์มนะฮะ นะครับเรามาดูทลายของปาล์มนะครับหลังจาก ใช้นะครับ กลุ่มอ ของอตัวนะครับ อินทรีย์นาโนมิแคลนะครับผสมด้วยกลุ่มกับปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิต ของปาล์มน้ำมันนะครับ มาชมนะครับ ว่า ทลายปาล์มนี่นะครับ แล้วก็ลูกใหญ่นะครับ นี่นะ ครับโดยตอนนี้นะครับกลุ่ม ปุ๋ยเคมีมันแพงนะครับเลยใช้ผสมผสานนะครับกับ ตัวอินทรีย์นะครับ นะฮะทลายก็ นะครับใหญ่ๆนะครับเม็ดใหญ่นะครับ นะฮะตอนนี้ กลุ่มปุ๋ยเคมีแพงเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับในการ ผสมนะครับระหว่างอินทรีย์กับเคมีนะครับ นะ เพื่อการปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีนะครับ มาติดตามนะครับหลังจากใช้ไป นะครับประมาณ ห้าหกเดือนนะครับ นี่นะครับตลายของปั๊มน้ำมัน นะครับ การใช้ของ นาโนฮิมิแคลนะครับตา ไม่ขีดไฟนะครับ มาติดตามนะครับจาก สวนทุเรียนก็มาดูนะครับสวน ปาล์มบ้าง นะครับ เฮ้ยตกน้ำไหมย่าน โอ้โห <laughs> นี่แบกคนเดียวไม่รอดเลยถลายนึง นะครับ อ่า อ๋อนี่มันตกไปอยู่นานเลยใช่ไหม อ่า นี่เจ้าของสวนนะครับพี่จันสวัสดีครับที่มาตามผลงานสวนปาล์มน้ำมันหลังจากใช้นาโนฮิมิแคลนะครับนี่คุณน้า นะครับดูทลายนะครับ ดูแล้วจะจะเก้าเหมือนพื้นมั้งพี่จันหวะ
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมนะ
จ้ะ
อ่าเปรียบเทียบจะกลุ่มทางกลุ่มทลายหรือว่าแบบไหนที่พี่จันหวะ
ถ้าไอ้ทางทางมดแหละทาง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 ทลายอ่ะ
อ่าคือดู
ดีกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าเดิมน้ำหนักเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
นะครับมาเมื่อก่อนเราก็ใช้ตัวเคมีอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราผสมนาโนฮิมิแคลกับตัวเคมี
จ้ะ
นะครับเลยได้ผลผลิตดูแล้วถูกใจ
จ้ะ
นะครับนี่ก็มาตามนะครับผลงาน นะครับกำลังขึ้นปาล์มทลายใหญ่ปาล์ม กี่ปีได้พี่จันตอนนี้
อ่านี้สิบเก้าปี
สิบเก้าปีนะสิบเก้าปี จะเดิมเดิมรอบหนึ่งปริมาณตันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะ
จ้ะเพิ่มขึ้น
กับเดิมหนึ่งอ่าประมาณที่เฉลี่ยเราได้ อ่าต่อรอบประมาณกี่ตันนะ
นะ รอบนึงมารอบที่แล้วตรงนี้ได้สามสิบสองตัน
สามสิบสองนะ
จ้ะทีที ทีทั้งหมดตกสี่สิบไหล
สี่สิบรายนะครับรอบละสามสิบสองตัน
รอบนึงน่าจะแบบไม่ใช่รอบเมื่อหัวที่แล้วมันเกินหน่อยได้สามสิบสองแต่รอบนึงน่าจะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตัน
อ่ารอบสิบเจ็ดสิบแปดตันนะครับจำนวนตอนนี้เรารู้ว่าประมาณ
จ้ะ ประมาณเก้าร้อยตัน
ประมาณเก้าร้อยตันนะครับ คือจะน้ำหนักเดิมก็มากขึ้นทลาย
จ้ะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นนะ
จ้ะ
นะครับ
เนี่ย
อ่า
ตามที่เขารอบที่แล้วใหญ่กว่านี้อีก
อ่าดูนะต้องฉายหกหล่อเลย นะนี่เจ้าของสวนครับพี่ไก่
เป็นไง ผลงาน
อ่า
ดีเลย
อ่านี่นะครับอ่า นี่ครับ
อะไรใหญ่ครับ
ทลายใหญ่นะอ้าวนี่คนแทงนะครับการันตี
คนยกคนยกนี่คนยก
เอาคนยกนะครับคนเดียวไหวไหมเนี่ย
สบายครับ
สบายนะ
สบายครับ
ทลายหนึ่งกี่กิโลได้พี่
ห้าหกสิบโลนี้สบายสบายครับ
ห้าหกสิบนะนะโดยประมาณนี้นะ
ครับ
โอ้โหนะครับนี่การันตีจากคนยกเลยนะครับ ก็ระหว่างอินทรีย์กับอินทรีย์เคมี
ครับ
นะครับผสมผสานกันนะแปลงของพี่ไข่ที่ชัยราชบางสะพานน้อย โอ้ยคนเดียวเลย
คนเดียวครับ
อ่า นี่นะครับ
ยกทุกวันครับ
อืม ยกทุกวัน
ดูวิธีการยก
อ้าวดูวิธีการยกปาล์มน้ำมันด้วย ปุ๊บ อืม อ่าเดี๋ยวตามไปดูเรื่อยๆนะดูนะทลายแล้วก็กลุ่มรวงนะนะครับ นะตอนนี้เกษตรกรก็กับต้องเปลี่ยน mindset นะครับคือระหว่างอินทรีย์ผสม เคมีนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับแล้วก็ผลผลิตนะเราดูนะกับ อ่าคลิปสวนปาล์มน้ำมันนะไม่เคยได้ทำนะทำแต่ทุเรียนนะครับแล้วก็รักษากลุ่มปาล์มน้ำมัน นะครับแล้วก็สูตรที่ใช้ก็คือมีเก้าสามเก้า นะครับ อ่าในยกแบบนี้นะครับ อืม นี่ตัดทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัดทุกวันครับ
ตัดทุกวันนะ นะครับ <laughs> คุณน้าว่ายังไงบ้างอ่านี่คุณน้าดูแลนะการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ดีครับดีครับ
ดีนะเราดูสังเกตจากใบดูจากอะไรนะราก รากใหม่ที่ออกมานะนะครับ คือเมื่ออ่า ต้นไม้นะครับต้นปาล์มกินธาตุอาหารก็มีรากใหม่ออกมานะครับแต่เดิมคือที่ผ่านมาคือ
อ่าไม่ไม่มี
ไม่มีรากใหม่มันแห้งนะฮะที่เราใช้เคมีเข้ามานะครับแต่อันนี้คือมีรากอ่อนเข้ามากินอาหารนะ
แห้ง
นะครับถือว่าถูกใจนะพอใจกับเจ้า
ก็เหมือนที่คุยกับพี่ศักดิ์เมื่อกี้ที่ว่าชี้ดิเขาโขนละมันก่อนรากจะแห้งใช่ไหมรากจะแห้งรากใหม่จะไม่ค่อยออก
อ่ะ ครับ ครับ
จะน้อย
แต่พอมาใช้นาโนมิแคลผสมกับตัวนี้คือ รากใหม่ออกมานะครับแล้วก็กลุ่มปาล์มทลายแล้วก็ผลผลิตนะการันตีจากพี่จันทร์พี่ไข่คือเพิ่มขึ้นนะครับ
รากใหม่ออก
คนแบกก็บอกว่าน้ำหนักมากขึ้นอ่านะเดี๋ยวตามไปดูทลายใหญ่อีก นะครับ เนี่ยมา อ่ะ <laughs> ทลายเยอะๆยันถึงร้อยโลนี่มีมีไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะทลายเกือบเกือบอ่า เดี๋ยวไปดูนะกลุ่มปั๊มน้ำมัน ว่า น้ำหนัก นี่นี่ทลายนี้ประมาณกิโลได้นี่ประมาณนี้ เนี่ย
หกเจ็ดสิบได้ครับ
ประมาณหกเจ็ดสิบโลนะโอ้โห
ครับหกเจ็ดสิบ
ครับ
ได้ครับ
อ่า แล้วก็
เจ็ดสิบแปดสิบ นู่นดู
นี่นู่นไอ้สองล้านนั่นเบรกนะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะที่ลายที่
ครับ
นะครับ คนยกจะรู้นะว่าประมาณกี่กิโลนะ ประมาณกี่กิโลอะละลายนี้
ลายนี้ห้าสิบกว่าครับ
ว่าห้าสิบป่านะโอ้ ต้องฉายหกโลแล้วแหละเนี่ย
พักเราคนขึ้นกันไม่รู้
<laughs> ละลายนี้ประมาณ
ห้าสิบได้ครับ
ห้าสิบกิโลโอ้นะครับนี่ นะครับ อ่า นะครับมาติดตามดู นะครับพืชปาล์มน้ำมันบ้างนะครับ ปุ๋ยนี้ถูกที่กี่ตัน
ว่ากล้องตันเจ็ด
สองตันว่านะก็เรียกว่าเกือบสามตันอ่า
กล้องตันแปด สามตัน
นี่ก็ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบครับ ปุ๋ยกระสอบนี้ครับ
ใช่เลยนะ
ครับ
อันนี้ นี่ก็น่าใหญ่นะ
ครับ ส่วนมากจะห้าสิบห้าสิบเยอะครับ
ห้าสิบขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ ก่อนฤดูกาลที่ผ่านๆมานี่ยกทีมประมาณกี่กิโลต่อทลายเดิม
รอบที่แล้วรอบที่แล้วจะใหญ่เยอะหน่อย
อ่าไม่ก่อนก่อนหน้านี้อีกที่ผ่านๆมาเนี่ย
อ๋อ
ก่อนห้าหกเดือนหลังเนี่ย
ห้าสิบท้ายห้าสิบโลมันน้อยครับ
อ่า ครับ
ส่วนมากจะสามสี่สิบ
อ๋อสามสี่สิบนะแต่รอบนี้คือดูแล้วมันขึ้นมาน้ำหนัก จากทลายเดิมแต่แล้วน้ำหนักน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ใหญ่ ครับทลายมันใหญ่ครับใหญ่กว่าเดิมครับ
อ่าใหญ่คือลูกมันขยายขึ้นนะ
ครับ
อ่า เปอร์เซ็นต์น้ำมันก็น่าจะดีนะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อ่าแบบนี้ครับเท่าไหร่ เนี่ย
เกือบเจ็ดสิบนะครับแบบเนี้ย
นี่เกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลนะเนี่ยนะครับ
ครับเนี่ยใหญ่ครับ
อ่านี่นะครับ ปาล์มสิบเก้าปีไม่ใช่นะนะครับอายุปาล์มน้ำมัน
รายนี้มาเจ็ดสิบแปดสิบเลยเนี่ย
ฮะ
รายนี้เจ็ดสิบได้แน่นอน
เนี่ยประมาณเจ็ดสิบนะ
อืม
อ่านี่การันตีเจ้าของสวนนะถูกใจนะครับการผสมผสาน ครับระหว่างอินทรีย์กับอินทรีย์เคมีนะครับ ยืนยันจากชาวสวนปาล์ม นาโนฮิมิแคล <laughs> นะครับ ที่ไข่นะครับ ที่ชัยราชนะครับมีทั้ง ทุเรียนนะครับปาล์มน้ำมันยางพารานะครับ เอาพี่แสงจันทร์นะครับ นี่คือทั้งสวนนี่ต้องคนเดียว
คนเดียวครับ
อ๋อเขาแบ่งนาทีกันใช่ไหม อ่า โอ้ดูนะครับ
ไม่รู้เลยปั๊ม ปั๊มสามสิบห้าสิบตันไม่รู้เลยยกคนเดียว
ยกคนเดียวคือทางถูกถูกแปลง
ครับ ยกขึ้นรถแล้วคนเดียวเลย
อ๋อคือเขาแบ่งนาทีเลยใช่ไหมพี่
นาที
อ่าเนี่ยเราก็มาดูนะครับ
อืม
การอ่าทำหน้าที่ในสวนปาล์มน้ำมัน นะครับ
เนี่ยเกือบเกือบเจ็ดสิบเลยครับ
อ่านี่เกือบเจ็ดสิบกิโลนะดูนะนะครับ
เจ็ดสิบนี้ใกล้เคียง
อ่า เพิ่งมามีช่วงนี้หรือก่อนก่อนหน้านี้ปีที่แล้วมีไหม
น่าจะได้ไม่ได้
ปีที่แล้วมัน ใหญ่มันน้อยครับ
มันน้อยนะอ่า
แต่ปีนี้ส่วนมากจะเกือบแทบทุกทลายแล้ว
ครับ เพราะว่าพี่ไข่ก็จ่ายตัวนาโนนี้ผสมมาก่อนหลายเดือนแล้วนะ
ครับ ได้เดือนละ
ไม่ได้ได้ เก้า
ไปเว ไทยนาโนกี่รอบแล้วสองรอบแล้วมั้ย
สองรอบ
สองรอบแล้ว
นะสองรอบก็ประมาณประมาณหกเดือนหกเดือนเดือนที่เจ็ดนี่นะนะครับเนี่ยก็ผสมกับตัวเคมีนะ กับผสมผสมเคมีเข้าไปด้วยนะครับเพราะปาล์มน้ำมันต้องใช้กลุ่มเคมีเข้าไปนะครับ เนี่ยนะอ่าก็มาทำคลิปนะครับกลุ่มปาล์มน้ำมันนะครับสวนอ่าพี่ไข่ชัยราชนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าว่าจากเราใช้นะครับกลุ่ม อ่าเคมีจ๋ามานะครับพี่ไข่ก็ใช้สูตรกลุ่มเคมีจ๋ามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งปุ๋ยแพงนะครับในช่วงนี้นะเลยผสมผสานกับ ตัวอินทรีย์นะครับนาโนฮิมิแคลของตรา ไม้ขีดไฟนะครับ อ่า ก็มาติดตามนะครับ ทลายปาล์มที่ผ่านมานะครับมาการันตีนะครับกับ การใช้ของชาวสวนนะครับนะเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับว่า ปัจจุบันนะครับปุ๋ยเคมีแพงนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะพี่จันนะว่าเราเปลี่ยนแปลงลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับคือเพิ่มผลผลิตก็คือเพิ่มน้ำหนักนะน้ำหนักใหญ่ขึ้นดีขึ้นต้นทุนเรา ลดลดน้อยลง
จ้า
นะครับ
ลอง
พอที่ผ่านมา เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีต้นทุนมันก็สูงนะครับ พอเราใช้มานานนะแต่ตอนนี้ปุ๋ยเคมีมันแพง นะครับ นะเราก็มา เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มาดูผลงานนะครับ ที่ชัยราชบางสะพานน้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นะจบ คลิปนะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า นี่นะว่าการเปลี่ยนแปลงลดต้นทุน นะครับ โดยไม่ใช้ เคมีจ๋านะครับโดยผสมผสานกับ ตัวอินทรีย์ครับนาโนมิกแคลเป็น สารนะครับฮิวมิกนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ มีกลุ่มธาตุ เอ็น พี เค นะครับแล้วก็ ตัวธาตุรองธาตุเสริมนะครับ แล้วก็ผสมกับตัวปุ๋ยเคมีนะครับที่ใช้เดิมนะครับก็เป็นตัวสูตรเก้าสามเก้านะครับของ กลุ่มจักรนะครับ มาใช้ในแปลงปาล์มน้ำมันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานกันนะครับ พี่จันนะครับสวัสดีครับ แล้วก็พี่ไก่นะครับ